สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง กินข้าว
ถ้าแม่กินข้าวกินข้าวบ่แล้วเพิ่นว่าอยากกินข้าว
กินหมดแล้ว
บ่กินว่างโม่นี่แม่
บ่
อยากพากินเด้อนี่ทั้งสองหน่วย
โดย
ซื้อหมโม่ซอยซาบ่ไลพี่น้องเอ้ยอุดหนุนเพิ่น สามหน่วยสิบปันกี่พอซื้อพอซื้อป้าน้องแคนทานังกินสองขัดดัก ผู้พี่น้องเขาจะลงไปทางตะกร้าตะมงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยหนักเด้ นักแตงโมพี่น้องเอ้ย น้องเดือนสบายดีป่ะลุงดูลูก
ไม่ลืม จะไปที่ป่าลูกมาเล่นรักสังนังเดือนไหนล่อค่ะบากูลังงา
ถึงกินถึง
เอาลงมาเหรอลูก
นักพี่น้องเอ้ยปองหมักโม มามากินหมักโมขึ้นมาละสาว ขึ้นมาพอน้องเดือน
ทำไมกลิ่นมันเตะดังจังเลย
พอน้องเดือนบอกว่าทำไมกินมันเตะดังน้องเดือนจะลินเมดลูก
มาไหมครับ
เลย
อ่ะ ปาดโถ อู้อู้
<laughs> พอน้องเดือนนี่กวนพี่น้องเลย อย่าขึ้นเจอหน่อยนี่แน่มากพี่น้อง กินบักโม่
ปาดโถแต่ว่าเป็นตาแสบแท้นี่ นกกะพี่น้องเอ้ย ปาดโถ
ลูกกาใหม่ๆได้กินแบบนี้ก็ชื่นใจพี่น้อง
อืม
ลงมากินได้ไหมลูกใส่ถ้วยนะลงมา
มาเด้อมาเด้อ
แม่น้องลกกา
อืม อืม ผักไอ้พี่น้อง กรอบเนาะ
หมูหากับปิดมือนี่
นี่ไหน ผมว่ามันกรอบ
อืม อืม กะไม่ไม่หัวก็ว่า
อืม
แม่
อืม อืมเลยคือกินไวแต่พี่น้อง มันอันหนึ่งแล้วอันที่สองเลย
แช่ตู้เย็นจักอัน อันอันอันสองชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเนาะให้มันเย็นเนาะ
แซ่บ
ผัก
แซ่บนัว แซ่บแซ่บเนาะ
อืม
มามากินอยู่พี่มา
เออแม่มัดก่อนลูก
มากินอยู่พี่มา
มาสมาสบายดีอยู่พี่เร็ว
แม่มัด
ป้ามาหาแล้ว
แม่มัดก่อน
ผมจมมันบ่ กินคนเดียวเหรอมันก็บ่แซ่บเออเนาะแค่
สามหน่วยสิบพันพี่น้อง สิบพันก็ประมาณ
กินหน่อยหาพัน
สามสิบห้าบาทพี่น้องสามหน่วยนะสามสิบห้าบาท มา
หาเสือไม่หอดที่บ่าแดง สบายดีป่าลุง ตั้งใจมาแล้ว
คือบ่เอามาพาลูกห้องเด้ชาติเด้
น้องจันมาแล้วน้องเดือนว่ะ เอ้ยจันมันแม่น้อง
โอ้
เรียกอยู่หน้าแหละเว้ย
จัน กินรสนี่กินรส
ของของ มาพี่นะกินนี่นะนี่กินบ่เบิด
หน้าห้องน้องแคนนั่นนี่
หน่อยนะ
ของน้องแคน
แม่เอามาเผื่ออยู่
ห้องน้องแคนหน่วยแดงแดงพี่น้องเอ้ย
มาจาน
ห้องห้าบัญชีชมพู
ขอโทษขอไปเนาะ เอาโก้ <coughs> หลบกันนะ เด็กข้างอะน้องแคนดี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้ไงนางเอกพี่น้อง
มาเถอะ แม่ตัวสร้างบ่กินบ่ขึ้นมาเลยแม่แม่เฒ่า
ตาเขาสิบอนหอดเจ้าหา
โอ้ยหอดอยู่ดอก
ฮะ
ฮะ
ฮะส่งห้างขาด
ยังยังเว้นอยู่
ตาเขาสิบฮอดเจ้า
ส่งห้างขาดกด
กองทัพต้องเดินโดยท้องนะพี่น้อง
เพราะว่าเขาคนจะผักคอ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ขอกินนะ
หืม
ขอกินนะ
เอา
ไปหมูลงเนาะกันนั่งบัด
ขอกินนะ
อืมอืม
หืม
อืม
ขอกินนะ
ขอกินหยัง ขอกินท้องหนังแค่นี้
อืม
กินตัวนี้เบิร์ดจังกิน
ไม่ได้พอแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยบางหมู่นะ เพราะว่ามันบ่แม่น
พ่อเท่าเลิศที่กัน
พ่อ
เขาว่าที่ไหน
พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นยามมันไปเลยเนาะยามเนาะ
น่าจะไหวแล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณสามสี่โมงแรงเนาะ
เราก็เอิญไปเอาเงิน
ลกก้าไม่เมื่อยพี่น้องอืมหมดบ่ลูก
ตัวไหน
อืม ปลาหมดแดงพี่น้องเอ้ย นี่ก็
มาลูกมานั่งลูก
บ่ได้บ่ได้ โอ้กินจากหัวหมดพี่น้องเอ้ยโอ้ย เกือบตกคัน
ลกก้าไม่เมื่อย
อืม
ได้กินแบบนี้ก็ชื่นใจพี่น้อง
ไปนะ
อืม
ไปนะ
อืม
ไปกู กูไหวยิง
บ่ลูกบ่อืม
เนื้อของเฮานี่
อืม
อืม อื
หน่อยหน่อยเลย
มงามอีหลี
หน่อยเลยมันงามด้วยชมพู
เรื่อยไทยขีดอยู่ก็ยังวน
อุ้ย ไม่นั่งดี อุ้ย
มาไหมอาหาร
ฉันนำบดักเอาใน
ด
น้าไว้น้องจัน
ีสีชมพู
นำบดักเอาใน
อืม กาบมันน่ะขอว่าให้งูอ่ะ
เออไปเลยเก็บใช้ ตอนนี้เขากินก่อน
ว้าว อืมแซ่บ
แซ่บละเยี่ยมเชียว
กรอบเนาะ ผักให้มันกรอบ
กรอบขนาดพี่น้อง
บักโม่ถ้าเขาปิดเฮิงไม่ที บกรอบ ถ้าเขาปิดไว้เฮิงอะ
บอกยังตอบนะ
หืม
เว้นกรอบได้น้องเดือนป่ะ ไปซื้อ บ่อยโฆษณาขายมังมู มังมูเด้อหน่อยหาพันบ่ทันหวานน้องเดือนป่ะ น้องเดือนน้องมูบ่ทันหวานน้องเดือนป่ะ ยัดใส่ยัดใส่พี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้ง ที่เรามีแห้งอะไรบาดนี้
อืม
หนังท้องเริ่มเข่งแสบแห้ง
อืม
ไป
น้ำเอาหมกมูมาผ่าหน่วยของเฮานั่นอยู่ในท้องยางนั่น
พอมึงเองอ่ะ ไง
นี่หน่วยของเฮา
อุ้ยหน่อยหน่อยดิ
มาผ่าพี่ลูก
ปลาตัว
พี่มาผ่าอยู่พี่
อืมพี่น้อง
ผ่าอยู่กระโตกพี่
มันทันได้สุกบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะแต่ว่ากระแซ่บมันพอดีว่าซั่นซะสุกหลายมันก็อยากใจมันอยากเป็นหยังก็
อื ม
ใจมันอยากวาวนะมันก็บ่แซ่บซ้ำนี่พอดีพี่น้อง
อืมแม่งก็เบื่อกู
ซ้ำนี่ปาดครึ่งดู
แม่งก็เบื่อบินดอยไปดอยมาแล้วจับ
ปาดครึ่งดู อืมเนาะ
อยากกินตัวเงา
กรอบ
มา
อืม
อ้า
เนื้อแน่นๆพี่น้องเอ้ย อืม
สุดยอดพี่น้อง แซ่บ
ไปพาลูก
เต้นซ้อดูกันแซ่บเลย
กราบเลยนะเลยไป
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด
ดูข้างล่างเนี่ย
อดใจบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
นี่เบอร์เลยเด้ง
ฮะ
แม่ยายสร้างว่าสิบ่กินก็อดใจบ่ไหว
นี่เบอร์เลยเด้ง
อันน่ะของไอ้น้อยของเฮายังมีอยู่ลูกเบิ่งแมวกาบมันออกก่อนเลิกแต่งนวล
อืม
ปาดลูก
มันก็อะไรอยู่เฮียง
เอาลงมาให้ไอ้ปุ้ยปาด
มันมาอิ่มกับยามาอีก
อยากแพ้มันเหมือน
มา อย่าบ้างกล้องลูกหล่ะ
ใช่เดี๋ยวบังกล้องลูก
มันหมดได้ลูกอยู่ทางไหน
พาพา
อามาอามาสิพาให้นี่
โอ้ย
เขากินต้นอะไรกันนะ นะ
อืม
โอ้แดงคักอะดีเลย
ป้าจะมาแดงงามแต่ในเบื้อง
ตรงนี้เอาแบบสีเบิร์ดน้องสาย
พี่น้อง
นะ
อืม
แดงเงา
งามไปเลย
ให้นอเลือกหน่วยนี่ สีได้กลับนาเนาะ บ่มักจะเป็น
เป็นเป็นหมูกราบนาเนาะ
แนวมันกลับนา
มัน เออมันแล้วมันจะบ่อยากโลกเลยคำว่าหมูกราบบางมันจะพวกด้วย
อืม
ป
อ้า
ป๊
าดเจ้า
ผู้ได้เลือกหนอ
าดพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องพู
มันเบิดใช่ล่ะ
โอ้ยแม่มันยากแม่
โคตรว่างามเลยร้อน
น้องเดือนมันจะปู
ป้าตัวผู้ได้เลือกเนาะตัวนี้เนาะ
ไปเหลืองสาว
ก็
น้องแคนดี้เลือกหน่อยนี่นะ
แม่เบิ้ลนี่เขาอยาก
น้องแคนดี้เพิ่นอยากได้หน่วยนี่
มีดก็โคตร
โคตรว่างามเลยพี่น้องเอ้ย
เบิกแม่สร้างเขากินกดใจบ่ไหว
กินเยอะแดงๆน่ะ
งามเลย ป้าตัว
อืม
แม่บ้านน้อยๆเอานี่
เราแซ่บไปเรื่อยหน่อยเนี่ย
แซ่บบ่
ขากินขอบมือเศร้าลอยวัดตัวเอง
อืม
เป็นอะไรพวกเป็นอะไรเพิ่งขอซีมก่อน
อืมอืม เอาไว้ดูยังไง
ขอซีมเบิ่งพี่น้องซีมเบิ่งของอันน้องแค้นเลือกเพิ่นว่า เบิ่งไปได้ที่แซ่บ
เอากาบมันถิ่มเบิดบ่
อืมขอยเป็นมากง่ายเลยไหมครับ
อืม
กรอบไปเลย
อืม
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 แล้ว
กรอบเอ้ยพี่น้องเอ้ยกรอบ
อืมอันน้องแคนดี้ลองหมกกับมึงเด้อ
คักอันนี้ อืม
น้องแคนดี้ลองมึงหน่อยนี่
แล้ว อืม
ป้าก่อนลูกหน่อยนะทีมรอดตัวน่ะ
กรอบคักอันนี้หน่อยนี่พี่น้องเอ้ย
เอาเลยอืม
อืมที่นี่หมักแตงโมเนาะพี่น้อง
แตงโมหากระปิดใหม่ๆจากสวน
แตงโมนี่เขาอยากแห้งลูก
กรอบแห้งลิ
อืม
แซ่บคักลิพี่น้องเอ้ย
กินไหม
ได้แบบมันบ่รู้บางหน่วยนะ
อืม
เวลาบอกเอาเรื่องเบิด แบบโมไล่
ถ้าไปกินอยู่สวนแล้วได้รสชาติเนี่ยนะเฮ้ย
อืม
ให้ไปเอาหน่วยไล่เลยเลยเว้ย เอาแน่นี่หน่วยเดียวอืม
มาเรื่องอื่นเลยพี่น้องโลกกาต่อบัดเนี่ย
เอาลูก
อ้าย
อิ่มไว้แท้ เรามากินแตงโม
งานไปก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กินเติงแล้วซื้อยาไว้แท้
บ่
แม่ยายสร้างยังอดใจบ่ไหวว่าสิบ่กิน อืม
หายังมาเก็บกาบก่อน
เบิ่งลูกหลานมันนี่ อิ่มแล้วมันต้องเดินกะ
เก็บกาบมาเมียนให้งัว
เดือนกับกินต่อ
น้องเดือนก็กินต่อว่าซั่น
นั่นแล้วแม่ว่า ให้แม่ตัดไป
น้องเดือนก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่ฉันไม่ชอบกล้ายุง
คลิปหนึ่งสิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ร้อยห้าหลังมาทอด
พอกันคลิปหน้าพอดีค่ะมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พอกันคลิปหน้ากลับสบายดี
อีสินั่งได้อยู่บ่บัด
กลับด้วยลูก กลับสบายดี อุ้ยข้าแต่หมักหมูพี่น้องเอ้ยบ่อยากปลาบ่อยากวาง
ตัดเอาแต่แม่เถอะเอ้ย